รวม Gundam ทั้งหมดของเซซึนะ F เซย์เอ พระเอกสุดหล่อจาก Gundam ดับเบิลโอ ตัวที่หนึ่ง Gundam Exia ตัวนี้ถือว่าเป็น Gundam ตัวแรกที่เซซึนะขับมาปรากฏตัวในตอนแรกเลย จุดเด่นคือเป็นหุ่นระยะประชิด มี จี เอ็น Sword ที่เป็นเอกลักษณ์อยู่ที่แขนนะครับ แล้วก็ยังมี beam saber ต่างๆนะฮะซ่อนอยู่ตามตัว แล้ว Gundam Exia ก็ยังมี จี เอ็น Armor Type E นะครับผมที่เป็น Armor ขนาดใหญ่นะครับ ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการต่อสู้และการทำลายล้าง ทั้งนี้นะครับ Gundam Exia เนี่ยถือว่าเป็น Gundam ที่ฮิตมากๆโผล่มาอีกหลายภาคเลย ไม่ว่าจะเป็น Gundam Exia Repair Gundam Exia Repair ทู Gundam Exia Repair T แล้วก็ Gundam Exia Repair โฟ นะครับ แต่ตัวนี้นะครับไม่ใช่ของเซซึนะเองนะ จะเป็นของกาลาแฮมเอเคอร์ที่โผล่มาหลังภาค The Movie Elf นั่นเอง ถัดมาตัวที่สอง Gundam Avalanche Exia ตัวนี้โผล่มาใน Mobile Suit Gundam ดับเบิลยู โอ วี ที่เป็นมังงะนะครับมีการเสริม shield ต่างๆตามตัว แล้วก็แพ็คหลังฮะที่เขาขนอาวุธดาบมาเต็มเลย ตัวที่สาม Double O Gundam ตัวนี้นะครับต่อยอดมาจาก Gundam Exia นะที่ทาง Celestial Being เนี่ยสร้างมาเพื่อให้เซซึนะเป็นคนขับ แล้วก็มีร่างที่มี Support Unit เสริมออกมาครับ โดยมีการติดตั้ง O-Riser เข้ามานะครับ สามารถใช้ทันซ้ำได้ ถัดมาก็จะมี Sun Unit นะผมเป็น unit นะฮะที่พัฒนาต่อยอดมาจาก O-Riser ซึ่งในการต่อสู้ครั้งก่อนที่ O-Riser ได้พังไปนะฮะเขาก็ได้พัฒนาต่อเป็นตัว Sun Riser นั่นเอง หรือ เอ็กซ์ เอ็น Riser ตัวที่สี่ Gundam ดับเบิล โอ Seven Sword ตัวนี้ผมขอนับแยกจาก Double O Gundam สาม ตัวก่อนหน้านี้นะครับ เพราะว่ามันมีการพัฒนาต่อยอดขึ้นมาอีก โดยมีการติดตั้งอาวุธดาบใหญ่นะครับ กับอาวุธ จี เอ็น Sword ต่างๆนะฮะตามตัว และมีประสิทธิภาพมากกว่า Double O ตัวกันก่อนนะฮะมากถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตัวนี้นะฮะในภาคมังงะก็ยังมีอีกตัวหนึ่งที่เป็นสีแดงด้วย แต่สุดท้ายนะครับโครงการพัฒนาประสิทธิภาพของ Part Seven Sword เนี่ยก็ได้ระงับไป แล้วในเวลาต่อมาก็พัฒนาต่อเป็นตัวต่อไปครับผมตัวที่ห้า Gundam Double O Quanta Gundam ตัวนี้นะครับพัฒนาต่อยอดมาจากตัวกันก่อนนะครับเพื่อใช้ในการรับมือสิ่งมีชีวิตจากต่างดาว ซึ่งเรียกว่าเอลและออกแบบมาตามความสามารถของเซซึนะ โดยที่ Double O Quanta เนี่ยถือว่าเป็นหุ่นที่ประสิทธิภาพดีค่อนข้างสูงมากเลยนะฮะมีท่าพิเศษอย่างการวาร์ปด้วยนะยังโหด แต่ถึงแม้ในอนิเมะนะครับจะโผล่มาก็ตามแต่ก็โผล่มานิดเดียวมากนะครับ แถมยังเป็น Gundam ที่ยังไม่สมบูรณ์ด้วยนะ เพราะถ้าสมบูรณ์แล้วจะเป็น Double O Quanta Full Saber ครับที่มีการติดตั้งดาบใหญ่มาที่แพ็คหลังด้วย และตัวสุดท้าย เอลคอนต้าตัวนี้เป็น Gundam ที่หลอมรวมตัวเองเข้ากับเอลนะครับผม ถือว่าเป็นหุ่นอภินิหารไปแล้วที่สามารถข้ามไปยังกาแล็กซี่ต่างๆได้ มีพลังในการสื่อสารกับสิ่งมีชีวิตต่างๆ โดยที่เนื้อหาคร่าวๆก็จะประมาณนี้สำหรับตัวนี้นะครับ